เด็กส่งแก๊ส เด็กส่งแก๊ปหิว อร่อย อร่อยนะสิ นั่น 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 มันจะร่วงแล้วนะลูก โอ้โห เด็กส่งแก๊ปหิว หิวมาก อร่อย โอ้โห อร่อยมาก ขอบคุณหม่ามี้ยัง ฮะ ขอบคุณหม่ามี้ยังคะ ขอบคุณหม่ามี้ยัง ยังไม่อิ่ม เนอะ โอ้โห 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 <laughs> อีหล่าคำแพงอีแม่ อีหล่าคำแพงอีแม่ ไหน อร่อย อิ่มยัง เอาอีกไหม เอาอีกไหมลูก อันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มามี่ไปซื้อให้อีกนะลูกนะ แพงนะเนี่ย ไม่ได้ถูกๆนะเนี่ย แพงมากเลยนะลูกนะ มากินกิน งับงับงับ ไหน โอ้โห เด็ก เป็นเด็กส่งแก๊ปแล้ว ไม่ได้เป็นมาดามแล้วเหรอ ไม่ได้เป็นมาดามแล้วเหรอลูก เหรอคะ ฮะ จะไปไหนคะ อิ่มแล้ว โอ้โห โอ้โห ไหน กลับมาเร็ว นั่น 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 กลับมา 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 กลับมาลูก ทำอะไรอะ ฮะ เดี๋ยวพี่จะทำอะไรอะ โอ้ย ดูมัน